พอดีผมช่างเบิร์ดนะครับ อันนี้เราก็จะมาสอนการใช้งานตู้อบข้าวที่
แปลงใหญ่ข้าวตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านท่าวังผานะครับผมนะเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะทำคือ ผมจะสอนแค่2ส่วน ส่วนที่ 1 คือโครงสร้างก่อนให้เข้าใจโครงสร้าง ส่วนที่2เรื่องโปรแกรม โปรแกรมผมเปิดแล้ว แต่เรายังไม่สอน เราจะดูเรื่องโครงสร้างก่อน โครงสร้างจะประกอบด้วยมอเตอร์ 3 ตัว มอเตอร์ต้นกระเพาะ1ตัวอยู่บนยอด มอเตอร์พัดลม และมอเตอร์โรตารี่เบรกข้าวคือตัวที่หมุนตรงโซ่ฝั่งนู้น
อืม
มี 3 ตัวโอเคนะฮะนึกออกแล้วนะ
ครับครับ
และระบบจะแบ่งออกเป็นระบบหมุนเวียนนะครับก็คือ 1 มีการอบหมุนเวียน แล้วก็ถังรอพัก นะครับ การหมุนเวียนคือจะแบ่งข้าวโซนแดงนี่คือการอบข้าวโซนแดงนี่คืออบข้าวนะครับ การไหลโรตารี่จะเปิดปิดตามจังหวะเวลาไหลมาที่ตรงด้านล่างที่เป็นสีเงินตรงนี้ไปที่กระเพาะ และจากกระเพาะลำเลียงขึ้นไปพักบนถังขาว อันนี้คือระบบหมุนเวียน รายการเราจ่ายข้าวแล้วกันนะคำถามคือบางคนจะสงสัยว่าอบไปได้จ่ายข้าวไปด้วยได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องใส่ข้าวไปก่อน
ต้องใส่ข้าวขึ้นไปเต็มก่อน
ให้เต็มก่อน เต็มเริ่มต้นที่ตัวแดง
แล้วระบบหมุนเวียนเนี่ยมันเป็นระบบออโต้
ออโต้ถูกต้องครับ
อ่า
เราใส่ไปก่อนขั้นต่ำเลยไหนเลยตัวแดง น่าจะอยู่ประมาณ2ตัน2ตัน2 2ตัน5 เนี่ยเริ่มต้นแดง
อืม
จนถึงสูงสุดก็คือ ชั้นที่ 3 ของตัวสีขาว นั่นคือสูงสุดที่ใส่ได้
อืม
โอเคนะครับ
ครับ
ใส่ก่อน แล้วอบ ไม่ใช่ใส่ไปอบไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าระบบจะมีการหมุนเวียนโอเคไหมครับ
ครับเข้าใจครับ
ส่วนที่ให้ความร้อนนะครับ ก็คืออันนี้เราใช้เมื่อกี้เราคือใช้ระบบไฟฟ้าในการหมุนเวียน ต่อไปคือระบบความร้อนเราจะใช้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นชุดให้ความร้อนโดยผ่านหัว burner นะครับที่แรกเขาเรียกให้ความร้อนสูงโดยใช้แก๊ส LPG นะครับ อันนี้คือตัวโครงสร้างตัวตู้ มีคำถามไหมครับ
เข้าใจละ
อันนี้เข้าใจนะครับต่อไปเรื่องโครงสร้างเราบอกแล้วก็คือระบบจะเป็นการหมุนเวียนข้าว
อ่า
เราจะจำลองการอบข้าวแบบเหมือนลานตากเลย ความร้อนอัดเข้าไปแล้วก็มีลมผ่าน ลมจะดูดความร้อนไปแลกเปลี่ยนความชื้นภายใน และก็ดึงความชื้นออกไฟข้างหลัง หมายความว่าร้อนไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ออก ร้อนไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ออกทำหน้าที่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้าวมีหน้าที่ไหลแล้วก็วนไหลแล้วก็วนไหลก็วนเหมือนกันเราเกลี่ยกับข้าว
เหมือนเราตากกลางลานตากเลย
ใช่ เหมือน ลานตากอุณหภูมิที่เราตั้งเข้าไปเนี่ยหน้าหัวเตาเราเนี่ยอยู่ที่100องศา
อืม
แต่เข้าไปแลกเปลี่ยนเนี่ยทำยังไงก็ไม่เกิน 65ถึง70 องศา หมายความว่านี่คือค่ามาตรฐานที่ข้าวจะโดนความร้อนได้ ข้าวจะไม่ตาย ก็อยู่ที่ประมาณ60 65 อยู่ประมาณนี้
ถ้า60 65เนี้ยเมล็ดพันธุ์ข้าวยังงอกอยู่
ใช่ครับตามมาตรฐานการเกษตรเลย ก็คือไม่เกิน 75 ใช่
ไม่เกิน 75นี่ก็ถือว่า
สามารถทำให้ข้าวงอกได้
คือ เราเซตระบบเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องไปตั้งว่า
ไม่ต้องตั้งแล้ว
ไม่ต้องตั้งว่าจะให้ความร้อนไม่เกินเท่าต่ำกว่า60อะไรพวกนี้ได้ไหม
ได้ครับ แล้วก็เซตที่หน้าจอได้เลย
เซตที่หน้าจอว่าความร้อนเนี่ยให้
ความร้อนหน้าเตาจาก100ก็ลดลงมา 80 มันจะหายไปประมาณ 30% 100มันจะอยู่หน้าเตาอยู่ประมาณ
อ๋อ
60 65 หายไป 40% 35-40% โอเคไหมฮะ
อืม อืม
ประมาณนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นเราเซตประมาณนี้
อ่า
เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเราจะมีกระยะเวลากำหนดไง ก็คือ 6 ชั่วโมง
ใช่ 6 ชั่วโมง
ขั้นต่ำเริ่มต้นอบที่ 6 ชั่วโมง ไม่ต่ำกว่านี้
อืม
ส่วนใหญ่เพราะว่าข้าวปลูกเนี่ย ถ้าเร็วกว่า6 ชั่วโมงเนี่ย ข้าวปลูกจะมีปัญหา
ใช่
คือมันจะอัตราการงอกมันจะต่ำเกินไป เพราะว่า เราจะแห้งจากภายนอกเข้าสู่ภายใน
ไอ้6 ชั่วโมงนี่คือข้าวสด
ข้าวสด
ข้าวสดนะ
ข้าวไม่ว่าข้าวจะแล้วข้าวแล้วข้าวจะมีความชื้นเท่าไหร่แล้วแต่เริ่มต้นที่6 ชั่วโมง
ที่6 ชั่วโมง
6 6 8 10 12อ๋อถ้าอันนี้มันแห้งแล้วอันนี้เขาเรียกว่าแห้งแล้วแห้งแล้วไม่ถึง
สมมติว่าความชื้นอยู่ที่14ก็ต้อง6 ชั่วโมง แห้งแล้ว ข้าวแห้งแล้ว ไม่ถึงโอเค
ไม่ถึงไม่ถึงเอาแบบข้าวสดเลยเอาข้าวสดเอาสดไอ้ข้าวนี้ไม่ถึง
อ่า ข้าวสดอะไร คือ 6 ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอเค
เพราะว่าเราเคยทดสอบแล้วเร็วกว่านี้ได้ไหมมันแห้งได้เอาไว้สับสีอย่างเดียวแต่ไม่ปลูก
อ่าแต่ถ้าเอาไว้เขาไว้กินเนี่ย
ปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่ดี ได้
เรา
ทำให้เร็วได้
เพิ่มความเร็วเหรอหรือเพิ่มความร้อนขึ้น
เพิ่มความร้อน เวลาเท่าเดิมเพิ่มความร้อนเราตรวจอุณหภูมิที่4
อ่าอ่า
ชั่วโมง5 ชั่วโมงมันได้แล้วก็ออกได้
อืม
อันนั้นคือเราแค่เพิ่มความร้อนเข้าไปเฉยๆพอมันก็ระบบจะ set up ปกติ
ความร้อนนี่เราสามารถเพิ่มและลดได้
เพิ่มและลดได้แล้วก็ตัดเองอัตโนมัติด้วยเราจะควบคุมอุณหภูมิด้วยระบบคอม
อ่า คือความร้อนที่ตั้งเนี่ยก็คือข้าวไม่ตายแน่นอน
ไม่ตายแน่นอนแล้วตัวหัวไฟเนี่ยจะตัดเองอุณหภูมิถึงปุ๊บ drop
อืม
แล้วสตาร์ทติดใหม่เปิดติดใหม่อัตโนมัติเลยไม่ต้องกังวลว่าการเปลืองเชื้อเพลิงนั้นไม่ได้เปลืองเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายตลอดเวลาเราจ่ายด้วยระบบคอมและมีเซ็นเซอร์เช็ค มันจะง่ายกว่าเวลาเชื้อเพลิงหมดไม่มีอะไรมากครับเราก็เปลี่ยนหัวแก๊สเลยเปลี่ยนใส่ใหม่ระบบก็ติดใหม่
อืม
เชื้อเพลิงมันก็ติดขึ้นอีก
ถ้าสมมติว่ามันหมดปุ๊บเนี่ยเราสามารถต่อได้
ต่อได้เลย
ต่อได้เลยใช่ไหม
ต่อได้เลยครับผม
ระบบไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเรามีเวลา set up ให้ด้วยเรามีเวลาตั้งให้ด้วยอาจจะว่าเดินเครื่องไปกี่ชั่วโมงแล้วกี่นาทีแล้ว
อ๋อ อืมเราเดินต่อได้
เดินต่อได้แล้วสามารถเซตเวลาเริ่มต้นศูนย์ใหม่ได้ในโปรแกรมมันนะมันจะมีตัวจับเวลาให้เลยเป็นนาทีเพราะเบื้องต้นเราเซตไปที่6
อืมอืม
ชั่วโมงยืนพื้นอยู่แล้ว6 ชั่วโมงเบ็ดเสร็จทั้ง cool down ด้วย จะมี cool down ด้วยก็คือลดความร้อนด้วย
อืม
ในระบบจะมีอบเสร็จ cool down ลดความร้อนในข้าวให้ข้าวเย็นเราถึงปล่อยออก เครื่องจะหยุด
สรุปว่า6 ชั่วโมงนี้ปล่อยออกได้เลย
ปล่อยได้เลยครับ
อืม
มันจะ set up เลย6 ชั่วโมงนิดๆจะเกินนิดหน่อยเพราะว่าจะมีการ cool down ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม อืม เฉพาะข้าวพันธุ์นี่นะ
ข้าวของผมฮะ
ไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายลองทดสอบแล้วไม่ตาย
ทดสอบมาแล้วใช่ไหม6 ชั่วโมงนี้
ทดสอบมาแล้ว คือไม่มีว่าความร้อนเท่านี้ไม่มีการได้แน่นอน
คือระบบที่ตั้งนี้ความ
คือความร้อน
งอกชัวร์
ชอบชัวร์
อ๋อ
แต่ว่าเราแค่บอกว่าอีกอันหนึ่งก็คือพี่อาจจะ set up ให้เวลามันยืดกว่านี้ได้เช่น6 ชั่วโมง8
ใช่ใช่
ชั่วโมง12 ชั่วโมงก็ได้เพราะข้าวพันธุ์เนี่ยยิ่งช้ายิ่งดี
อ่า ใช่ใช่
ยิ่งช้ายิ่งดี
ยิ่งช้ายิ่งความงอกมัน
ความร้อนช้าๆยิ่งนานยิ่งดี
อ่า อ่า
นะครับโดยเบื้องต้นเราทดสอบขั้นต่ำ ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า6 ถ้าต่ำกว่า6แสดงว่าความร้อนอาจจะเยอะไปจะจูนต่ำลงหน่อย
อืม เยอะไป อืม
แต่ถ้าประมาณช่วง5
ถ้าเราตั้งไว้สัก8นี่ได้ไหม
ชั่วโมง ได้ครับผมเซตไว้8ให้เลยก็ได้
อ่า
ผมสามารถเซตให้ถึง8แล้วเร็วกว่านั้นไม่ต่ำกว่า6ชาร์จได้
8นี่ก็คือข้าวสดนะ
ใช่ข้าวสดข้าวสดใช่ครับ
อ่าอ่า
ได้ครับผมว่าเซตให้เลยอัตโนมัติผมเข้าไปเซตที่เวลาตรงนี้เลย จะมีคำว่าเซตเวลาตรงนี้เห็นไหมครับแล้วขออนุญาตนะครับ
อืม
พี่ประภาสลองอ่านคู่มือดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ
คู่มือก็อัตโนมัติกึ่งอัตโนมัติด้วยมือแจ้งเตือนเซตเวลา
วันที่
อ่าอ่าอ่าใช่
แล้วเวลาใช่ไหมครับ ผมจะเช็คแจ้งเตือนคือถ้ามันเครื่องมีปัญหามันจะขึ้นช่องนี้เครื่องจะไม่ยอมทำงานอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
อืม เรารู้อ่า
จะเซตเวลาเนี่ยจะมีเมนูเห็นไหมครับนำเข้าข้าวอบข้าว
อ่า
cool down นำเข้าออกอุณหภูมิตรงนี้เขาเรียก
อืม
auto ผมเข้าไป set auto ให้แล้วลูกคาสามารถเซตได้ไหมเซตได้ไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะเซตให้อัตโนมัติไปเลย
อ๋อ้ อ่า
นะครับเช่นอบข้าวเนี่ยเราเซตให้แล้วเนี่ยอุณหภูมิอบข้าวเวลาอบข้าวเราอบข้าวอยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่า360นาทีชั่วโมงแล้ว
อืม
อุณหภูมิเราเซตอยู่แล้วว่านี่100องศา บวกลบ5
100 องศา
100องศาหน้าเตาข้างในจะลดไป
หน้าเตา
35%
35% ก็คือ65
60แต่ตอนนั้นไม่ต้องคิดกังวลเพราะว่าต่อให้อุณหภูมิถึง200เนี่ยมันก็ไม่ถึงเพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนยังไงก็ไม่เกิน75เพราะว่าผมคำนวณกันมาแล้วว่าลมมันจะเข้าอยู่ประมาณนั้น
60 มันก็ไม่ ไม่ที่เป็นห่วงก็คือกลัวข้าวมันตายเฉยอืมอืม
เข้าใจ เพราะเราเซตตรงนี้ไปแล้วยังไงมันก็ไม่เกินเท่านั้นเพราะว่ามันมี
อืม
limit อยู่ข้างใน limit การ set up เขาเรียกว่าไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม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  อ่าตัวนี้
นะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมโอเคตรงนี้มีคำถามไหมครับ
ไม่มีละ
ไม่มีนะเดี๋ยวผมจะค่อยแป๊บนึงผมขอเซตแป๊บนึงเซตจะได้จบทีเดียวนะครับแป๊บนึงนะ
ไม่มีละ
ผมตัวนี้ผมจะทำให้ดูก่อนเดี๋ยวจะได้เซตได้ถูกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าผมตั้งเป็นระบบอัตโนมัติให้ จะได้ไม่งงนะครับ เดี๋ยวผมสอนทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตนะ นะผมเซตเวลานี่คือเวลาทั้งหมดเราเซตให้แล้วทั้งหมด8ชั่วโมง นี่คือเวลา auto 8ชั่วโมงอุณหภูมิจะเล่นตามนี้190
อืม
90 80 80 75ประมาณนี้มันจะเป็นการลดหลั่นอุณหภูมิลงมาเพื่อให้ข้าวนั้นไม่ตายนึ่งไม่ตายตัวโอเคนี่เป็นระบบอัตโนมัติลูกค้าสามารถเล่นได้แต่เบื้องต้นอย่าเพิ่งเล่นจดสถิติก่อนแล้วก็เดี๋ยวโทรหาเราเราก็จะได้เขาเรียกอะไร
ไม่ตายหนึ่งครับ อืม อืมอืม
เราทดสอบมาแล้วว่าประมาณนี้โอเคแล้วทั่วไปลูกค้ามีหน้าที่แค่ใส่ข้าวดูเปลี่ยนเชื้อเพลิงพอแล้ว
อืม
อ่ะต่อไปมีคำถามต่อไหมนี่ผมจะสอนแค่การใช้งานจริงๆแล้ว
ตัวนี้คือ ข้าวสดเนาะ
ข้าวสด
เราเป็นระบบอัตโนมัติเลย
กดด้วยมือครับกดด้วยมือครับกดด้วยมือ
อ่า
กดด้วยมือครับ
นี่นะ
ใช่ครับ กดควบคุมหน้าจอด้วยมือ
ควบคุมหน้าจอด้วยมือ
ใช่ครับ เปิดกระเพาะครับ
เปิดกระเพาะ
กระเพาะ เริ่มกระเพาะ
เริ่ม
จ่ายข้าวได้เลยครับแค่นี้เอง แค่นี้จ่ายข้าวได้เลย
อ่า
โอเค
เริ่มเลย
นะครับ
กด
นี่กดแล้วเลิกยกเลิกแล้ว
ไอ้อันนี้กดหยุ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 ดละเริ่มละ
แล้วก็นี่ด้วยกดนี้ด้วยครับ
เลือก
เพราะว่าเรามีหน้าจอ3หน้าจอใช่ไหมครับด้วยมืออ๋อกึ่ง auto auto ใช่ไหมมันจะล็อกหน้าใครหน้ามันถ้าเราไม่กดออกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะล็อกข้างจอไว้
อืม
โอเคพอกดมือเสร็จปุ๊บเรากลับไปที่รูปบ้านครับ
ม่าน
เสร็จไป auto เลยครับ
ไปอัตโนมัติ
แล้วก็เลือกโหมด auto ครับ
หมวดออโต
auto ข้างบนค้รับนี่
เลือกหมวด
ใช่
เอา
แล้วก็
อบข้าวอัตโนมัตินี่นะเราตั้งแล้วใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ่า
ทำงานเองนะครับรอนะฮะ
อืม
ระบบจะทำงานจนครบ รอก่อนนะฮะให้ระบบทำงานครบก่อนเพราะว่ามันจะรัน
ตัวกระเพาะก็ยังใช้ยังทำงานอยู่เหรอ
มันทำงาน auto
หมุนหมุนมันไว้หมุนเหรอ
นี่ไงหมุนแล้วเนี่ย
อ๋
มาแล้ว
อ
ข้าวจะลงมาเนี่ยครับ นี่ข้าวจะไหลมาตรงนี้แล้ว
อื
เนี่ย
ม
นะข้าวจะไหลมา มันจะไหลมาเป็นจังหวะจังหวะดูนะจะไหลลงมาเป็นจังหวะจังหวะมาแล้วนะมาแล้วนะ เห็นไหม มันก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยใช่ไหมครับ เราให้เครื่องเดินก่อนเรารู้ว่าระบบทำงานแล้วใช่ไหมครับเราค่อยเปิดเชื้อเพลิงครับ
อืม
จากนั้นเรามาเปิดเชื้อเพลิงครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเชื้อเพลิงใช่ไหมอ๋อ
เชื้อเพลิงยังไม่เปิดใช่ยังไม่เปิด เชื้อเพลิงไว้ที่หลังเพราะว่าเชื้อเพลิงคือความร้อน
อ๋อ
เราต้องมาดูครับเรามาดูที่หัวเตานะครับเรามาอยู่ตรงนี้นะเราเปิดเตาแก๊สธรรมดาเลยเปิด
เปิด
ก็ติดแล้วครับ
อ๋อ
แค่นี้เอง
มันก็ทำของมันไปเองเลยระบบทำงานเองเลย
ไปเลยใช่ ใช่ ใช่เปิดที่เดียว ถ้าเราอยากจูนแรงครับจูนตรงนี้ อันนี้เบา เนี่ยเบาเห็นไหม เบาอันนี้แรง นะแรง
อ๋อ
แต่รับเบาแรงมันอยู่ที่เราแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันตัดเอง มันเป็นที่การจ่ายแก๊สเฉยๆใช่แต่เราแค่จ่ายแก๊สว่าผมจะตั้งไว้ประมาณ
อ๋อระบบมันตัดเอง อ๋อ
ตั้งให้มันติดง่ายไว้ก่อนครับ
ตั้งเอากลางๆไว้ก่อน
ตั้งให้ติดง่ายไว้ก่อน
ไม่ต้องแรง
ใช่ครับไม่ต้องแรง
เพราะกลัวว่าข้าวเรามันแห้งแล้วไง
ใช่ครับผม ก็มีแค่นี้
ข้าวเรามันแห้งแล้ว
ไม่มีแล้วถึงเวลาถ้าเครื่องมีปัญหา error อะไรครับแนะนำนะครับอย่างแรกปิดวาล์วแก๊สก่อน
อ่า
เกิดปัญหาแล้วแต่ปิดแก๊สก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดไฟลืมไฟรั่วอะไรปิดแก๊สก่อน
อ่า
แล้วก็มาดูเครื่องเพราะว่าระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรแล้วแต่ที่มีไฟเกี่ยวข้องยังไงก็ต้องปิดไฟก่อนไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นแกบไม่ว่าอะไรแล้วแต่ ปิดก่อนง่ายกว่า พอเราเปิด แค่นี้ครับง่ายๆแก๊สหมดทำไงก็ปิดวาล์วแก๊ส
ปิดก็เสียบต่อ
เอาแก๊สใหม่มาใส่
แล้วก็เปิด
เปิดจบ
อ่า
ง่ายไหมฮะโอเค แต่หัว burner เป็นระบบหัว burner อุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้ว
อ่า
มันเปิดปิดอัตโนมัติของมันอยู่แล้วไม่ต้องกังวล
ง่าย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 เข้าใจ
ง่ายฮะ
อ่า
ผมส่งตัวนี้เป็น200แล้วอะ200กว่าตู้แล้วผมเลยรู้ว่าลูกค้าเกษตรกรชาวบ้านควรจะใช้ประมาณไหนก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยให้ตอนนี้คือประเด็นสำคัญก่อนคือต้องข้าวปลูกให้ได้ก่อนข้าวปลูกให้แห้งข้าวได้คุณภาพกับเสมอกันก่อนไอ้ที่เหลือค่อยๆปรับกัน
ข้าวกินแล้วเราตักปรับอีกอย่างเหรอเราไปตั้งค่าอีกอย่าง
ตอนนี้ผมให้เท่ากันก่อน
อ๋อ
ข้าวกินส่วนใหญ่ต้องเร่งเวลาได้ข้อดีคือมันเร่งเวลา
อ่า เร่งเวลาได้แต่ก็ยังไม่ค่อยมาตรฐาน
ยังไม่ทำยังไม่ให้ทำ
เอาข้าวปลูกก่อนเอาระบบเดียวกันก็แล้วกัน
ใช่ ระบบเดียวกันเลยดีกว่าข้าวปลูกข้าวสีระบบเดียวกันแต่เราสามารถเล่นความชื้นก่อนได้ไง
อ่า อ่า อ่า
เราแค่15 16ก็ออกได้แล้ว
อ่า อ่า
มันก็จะเร็วขึ้นเชื้อเพลิงก็น้อยลงเพราะว่าการสีข้าวด้วยอุณหภูมิต่ำ
อ่า
เพราะว่าเราถ้าเกิดว่าข้าวเราอยู่ที่15 16นะครับข้าวจะสีได้ตัวสวยกว่า เป็นตัวเยอะกว่าถ้าลงมา11 12นะสังเกตเราข้าวปลูกเป็นสีนะไม่ค่อยได้ตัวหรอกหัก นี่คือข้อได้เปรียบ เราทำเป็นข้าวปลูกไปก่อน
ข้าวปลูกนี่ข้าวกินนี่มันความชื้นอยู่ที่12
บอกแล้วข้าวไม่เต็มท่อไง ข้าวไม่เต็มท่อไง
ข้าวไม่เต็มลมมันแรง
เนี่ยข้าวมันไม่เต็มท่อ
อ๋อ
มันจะมีช่องว่างอยู่ที่มันลมมันวิ่งผ่านครับมันจะไปแทงข้าวหลุดลงมา เพราะโดยปกติข้าวกับลมมันจะคนละช่องอยู่แล้วแต่นี่คือช่องมันว่างเยอะมันจะหลุด ก็เลยว่าถ้าไม่เต็ม
ไม่เต็มก็ข้าวไม่เต็ม
ไม่เต็มแต่ว่ามีตัวระบายตรงนี้นะนี่ตรงนี้ เราสามารถเปิดได้ เปิดแล้วก็ระบายได้ตรงนี้เราเปิดเดี๋ยวมาลองได้
เปิดเปิด เปิดมาให้ลมแห้งมาให้ลมแรง
เปิดไม่เปิดเพื่อระบายข้าวลงมา
อ๋อ
มันเป็นตัวกักไม่ให้ข้าวหลุดตรงนี้มันเริ่มเต็มไง
อ๋อ
เดี๋ยวเราปิดก่อนโอเคมีประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวเซตคาดเชือกเฉยๆแล้ว